ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับแอดก็ได้พาไปหาหลักหน่วยบนไว้แล้วเนาะหลักหน่วยบนก็เป็นชุดที่เดินต่อทั้งหมดนะครับผม ที่เดินต่อทั้งหมดนะที่แอดได้เด่นให้แล้วก็ได้เข้าไป ตรงเนาะในงวดที่ผ่านมาเนาะ <coughs> ก็คือชุด ชุดนี้เนาะ <coughs> นี่นะครับ ลาย ลาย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 นี่นะครับ เป็นหน่วยบนชนห้าสูตรนะครับ สูตรที่หกที่ทำให้ดูว่าเขาจะเดินต่อไหมเคยหลุดก็เลยทำให้ดูเขาก็เดินต่อแต่ชนกันแค่ห้าสูตรเด่นให้สี่กับแปดเนาะก็เข้าไปที่แปดออกที่สาม สาม แปด แปดคือหลักหน่วยเข้าที่ตัวเด่น ก็จะตามต่อทั้งหมดนี้นะครับผมแต่ทีนี้แอดก็เลยทำเสร็จไว้ ก็คือเป็นหน่วยบนนี่ทิ้งไว้ให้แล้วเรียบร้อย เด่นไปที่สอง เจ็ด แล้วก็ศูนย์รองก็คือสามกับหกทำให้ดูก็ทำเหมือนเดิมนะครับ หน่วยบนเนาะ คลิปนี้ก็จะมาหาหลักสิบบนกันบ้างนะครับหลักสิบบน หลักสิบบนงวดที่ผ่านมาเข้าสองสูตรนะครับ ทีนี้แอดก็จะ เอาสูตรที่มีอยู่แล้วเนี่ยเอามาเสริมเพิ่มเข้าไป ให้มันเป็นสี่สูตรเนาะ สูตรที่เคยเดิน <coughs> มาเริ่มจากสูตรนี้เลยนะครับ เอ่อจะรีบรีบอัดหน่อยเพราะว่าลมแรงมากนะครับเดี๋ยวฝนตกไฟดับนี้มองไม่เห็นเลย <laughs> นะครับ มองไม่เห็นเลยแล้วก็สังกะสี ตรงนี้เป็นสังกะสีนะ เสียงดังมากนะครับผมเป็นอะลูซินนะ เสียงดังมากนะครับมันก็อัดไม่ได้อีกแหละ สิบบน จี โอ เนาะอันนี้ก็เดินยาวนะครับเดินยาวอยู่พอสมควรเลย นะครับ แล้วตอนนี้ มันเต็มหน้ากระดาษตั้งแต่หลายงวดแล้วล่ะแอดก็เลยย้ายมานี่ยังไม่ได้ลอก แบบใส่ หน้าอื่นแบบดีๆเนาะยังไม่ได้ลอก เดี๋ยวงวดหน้าจะค่อยลอก ใช้หลัก ใช้หลักหมื่นบวกร้อยคอหนึ่ง ร้อยรอหนึ่งนี่ร้อยคอหนึ่ง แล้วบวกด้วยหน่วยคอสองสามครั้ง แล้วก็บวกด้วยร้อยคอสามสองครั้งหน่วยคอสามหนึ่งครั้งแล้วก็ร้อยคอสี่หนึ่งครั้งลบสามคงที่ งวดที่ผ่านมาเนาะหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าแปดเข้าไปในหลักหน่วยงวดนี้นะครับ หนึ่งคือหมื่นหนึ่งบวกแปดได้เก้าเก้าบวกห้าเออเก้าบวกหกได้ห้า ปากันไปก่อน หนึ่งบวกแปดได้เก้าเก้าบวกหกได้ห้าห้าบวกสองหนึ่งบวกหนึ่งได้สองห้าบวกสองได้เจ็ดนะ เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ เจ็ดบวกหกได้เป็นสามเนาะเจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ศูนย์ก็คือสิบ สิบลบสามเหลือเจ็ด เจ็ดแปดเก้าบวกสองได้หนึ่งหนึ่งสองสามสามบวกสองได้ห้าห้าแล้วหก แปดตัวเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เออไม่มีศูนย์เลยเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามห้าหกในสูตรนี้นะครับ สูตร จี โอ ย้ายมาจากนี่ พิว <laughs> ครับผม ผ่านไปหนึ่งสูตรเนาะ จะมาให้เห็นไหมเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามห้าหก สูตรต่อมาสูตร B อ่าใช้วิธีทำใช้หน่วยบนบวกสิบล่างบวกห้าคงที่ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ เจ็ด เจ็ดบวกแปดนี่ได้ห้า ห้าบวกห้า ได้ศูนย์เนาะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เออไม่ใช่สิไม่มีสามศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเข้าไปงวดนี้ หน่วยบนคือแปด สิบล่างคือศูนย์แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกห้าได้สาม สามสี่ห้าบวกสองได้เจ็ดเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งมันบวกสอง ตรงนี้ สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งมาในสูตร B สูตรต่อมาสูตร E อันนี้ก็เดินดีกลางๆสูตร E ใช้พันบวก พันบวกร้อยบนบวกสิบหน่วยล่างบวกร้อยสิบข้อหนึ่งบวกสองคงที่ ได้เท่าไหร่ตาม step เนาะ step นี้จะเป็นย้อนย้อนหน่อยเพราะว่ามันทำมานานแล้วเคยเมื่อก่อนทำแบบนี้คือย้อนย้อนไป หลังๆมาก็ไม่ได้ย้อน แต่ทีนี้เอากลับมาใช้ใหม่ก็ใช้ step เดิม ก็ใช้มาหลายงวดแล้วเนาะ ใช้ลงนี่ก็หลายงวดแล้ว งวดที่ผ่านมานี่ก็เป็นงวดที่สี่สิบหกเนาะจะเป็นงวดที่สี่สิบเจ็ดได้หรือไม่ หมื่นบวกพันก็สามบวกสามได้หก สิบหน่วยล่างก็หก ร้อยสิบข้อหนึ่งก็คือแปดกับสอง หกบวกหกได้สอง อันนี้ได้ศูนย์เนาะสองบวกศูนย์ก็ได้สอง สองบวกสอง ได้สี่ สี่ลบสองนะที่เห็นมันถอยหลังมาอย่างนี้นะสี่ลบสอง ก็เหลือสองแล้วทีนี้บวกบวกเพิ่มทีนี้ สองบวก เออไม่ใช่ไล่มาก่อนสองแล้วเป็นสาม สามแล้วบวกสองได้ห้า ห้าแล้วหก หกบวกสองได้แปด แปดแล้วเก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง ก็จะได้แปดตัวนะอยู่ที่สี่สอง สามห้าหกแปดเก้าหนึ่ง ดับอยู่ที่เจ็ดและก็ศูนย์ ดับก็เดินคู่กันมานะยังไม่สะดุด นะตอนนี้ก็ยังไม่สะดุดเดี๋ยววันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมเนาะ สี่สองสามห้าหกแปดเก้าหนึ่งในสูตร E นะสูตร E สูตรต่อมา นี่สูตรนี้มันหลุดในงวดที่ผ่านมาคือสูตรสีดาวนี่ นี่หลุดนะทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นี่เป็นงวดที่หลุดงวดที่ห้าสิบหลุด ทำไว้ดูมันจะเดินต่อไหม งวดที่ผ่านมาเนาะแปดอยู่นี่ แต่แต่ไม่นำไปตัดกับเพื่อนเขาหรอกงวดนี้นะเอาทำให้ดูเฉยๆนะครับผม สูตรดีอ่าตัวต่อมาสูตรดี อันนี้ก็เดินยาวพอสมควรเนาะใช้หมื่นบวกพัน หมื่นบวกพันแล้วก็บวกด้วยสิบหน่วยข้อหนึ่งบวกสองคงที่ได้เท่าไหร่ ตามสเต็ปนี้เลยได้แปดตัวเหมือนกันเนาะ <coughs> งวดที่ผ่านมาก็แปดเข้าไปในหลักสิบ หมื่นบวกพันก็จะเป็นหนึ่งบวกสามได้สี่ สองบวกหกนี้ได้แปดสี่บวกแปดได้สองเนาะสี่บวกแปดได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดบวก สาม ได้หนึ่งหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามตั้งแต่เอามาวางไว้นี่ยังไม่มีสี่เลยเนาะ ไม่ยังยังไม่มีสี่ ก็จะเปรียบเทียบให้ดูยังไม่มีสี่ นะครับอ่ะเอามาชนกันครบเนาะครบสี่สูตร สี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม ได้ดังนี้นะครับ เอาเฉพาะที่มันเดินต่อเนาะแล้วก็เอามาชนกันที่สี่สูตรนี่เลยนะครับ สิบบนชนสี่สูตรงวดประจำวันที่สิบหกเดือนห้าหกแปด สูตร B เนาะนี่ ที่มันเดินยาวไฮไลท์หน้าหลัง สูตร D เดินยาวไฮไลท์หน้าหลัง อันนี้เคยสะดุดแต่ว่านานมาแล้วเกือบยี่สิบงวดแล้วเดินต่อมา กับสูตร E นี่เนาะเอามาชนกันสี่สูตรนี้ศูนย์ถึงเก้าปากกาสีแดงแทนค่าหลักสิบบนเอาไว้ก่อนจากศูนย์ถึงเก้าจะมีตัวไหนชนที่กี่สูตรเอามาวางไว้ข้างล่างศูนย์ชนหนึ่งสูตร เออชนหนึ่งสูตรมีมีหนึ่งสูตรหนึ่ง นี่เนาะ หนึ่งมีสี่สูตรหนึ่งสองสามสี่หนึ่งมีสี่สูตรสองมีสามสูตรชนสามสูตร สามสี่สูตรสี่สามสูตรห้าสี่สูตรหกสามสูตรเจ็ดสามสูตรแปด สี่สูตรเก้าสามสูตร ก็จะมีครบ ชนครบสี่สูตรก็จะมีหนึ่ง สาม ห้า แปด หนึ่ง สาม ห้า แปดชนสี่สูตรสี่สูตรสี่สูตร ก็ให้เด่นไปสี่ตัวแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเอารองมันก็เยอะเนาะเพราะ สอง สี่ หก เจ็ด เก้าเนี่ยสามใกล้เคียงสี่ ก็เลย <coughs> เอาอันนี้มาวางก่อนอันดับแรก เอาหนึ่ง สาม ห้า แปด มาวางก่อน เป็นหลักสิบ หนึ่ง สาม ห้า แปดให้ไปสี่ตัวอันดับแรกเลย แล้วทีนี้ <coughs> ลองเอาสองสูตรที่เดินยาวสูตร B กับสูตร D ชนกันเอาเฉพาะที่ชนสองสูตรมันได้สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง ในนี้มันมี มีสามมีห้ามีแปดมีหนึ่งอยู่ในชุดเด่นพอดี สาม ห้า เจ็ดอ่าสาม ห้า แปด หนึ่งเนาะสาม สาม ห้า แปด หนึ่งมีสาม มีห้ามีแปดมีหนึ่งเหลือสี่กับเจ็ด แล้วทีนี้ <coughs> เจ็ดนี้มันติดดับหนึ่งสูตรเนาะ ศูนย์ติดดับสามสูตรสองติดดับสองสูตรหกติดดับ สองสูตรเจ็ดติดดับหนึ่ง หนึ่งสูตรเก้าติดดับหนึ่งสูตรชนสามใกล้เคียงสี่ แต่ทีนี้ถ้าเราจะตัดแล้วก็ไม่เอาเนาะถ้าเกิดใครชอบก็พิจารณาดูเนาะ <coughs> ตัวทีนะครับ ทีนี้สี่มันชนสามสูตรใกล้เคียงสี่ สี่ชนสามสูตรใกล้เคียงสี่สูตรที่ตั้งไว้ก็เลยเอามาเป็นรอง เด่นไปที่หนึ่ง สาม ห้า แปด รองสี่เอามาจับคู่กัน กับศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก ก็ได้จะได้ห้า ห้า ยี่สิบห้าคู่ชุดแล้วทีนี้พอจับแล้วแอดก็จะ ขีดช่องสี่เหลี่ยมไว้ให้เนาะ เอาเฉพาะที่ตัวมันเด่นสุด ในหลักหน่วยนี้มันเด่นสุดอยู่ที่เจ็ดแล้วก็สอง รองเด่นอยู่ที่ศูนย์เอาเฉพาะที่เด่นไปเลยถ้าเกิดเอาแบบตัดก่อนอันดับแรกตัดไว้คร่าวๆ ตัดไว้บางส่วนว่ากันเถอะเนาะ จับคู่กันนะครับผมจับคู่กันก่อนอันดับแรก ได้ดังนี้นะครับผมนี่ สองตัวบนตรงว่าประจำวันที่สิบหกเดือนห้า หกแปดหลักสิบ หนึ่ง สาม ห้า แปดเด่นสุดรองเด่นคือสี่ หน่วยสอง เจ็ด นะที่เด่นสุดนะ ศูนย์นี้จะเด่นนิดๆแต่ก็ตัดให้ไปเลยที่ สองตัว สองตัวที่เด่นสุดถ้าจะอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้เนาะสอง เจ็ดรองเด่นคือศูนย์รองจริงๆคือสามกับหกจับคู่กันได้ ห้า ห้า ยี่สิบห้าคู่ชุด หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก สาม สอง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ สาม สาม พูดผิดไหมหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก สาม สอง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ สาม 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 หก ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า หก แปด สอง แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สาม แปด หก สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สาม และ สี่ หก ยี่สิบห้า คู่ชุดเป็นชุดโครงสร้างตรงนะครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดจะเอาที่แอดบอกเนาะ เอาที่มันเด่นสุดหลักสิบนี้มันตัดยังตัดไม่ได้เยอะเนาะ เอาที่มันชนกันครบก็จะมีหนึ่ง สาม ห้าที่มันเด่นก่อน แล้วหลักหน่วยมี หลักหน่วยหลักหน่วย <coughs> นี่นะหลักหน่วย สองกับเจ็ดเด่นสุด ศูนย์นี่รองเด่น แล้วที่แอดได้วงกลมไว้ให้นะคือในคลิปนั้นเนาะแอดบอกว่ามันจะมีสูตรหนึ่งเดินยาวอยู่ บวกลบคูณหารกันแล้วคือศูนย์เนี่ยมันติดดับ แต่มันติดดับแค่สูตรเดียวถ้ามันดับต่อศูนย์นี้แอดก็เลยให้เป็นรองเด่น ก็เลยให้เด่นมาที่สองกับเจ็ด นะ ก็จะขีดเส้นทำไม อ่ะเดี๋ยวนี้ก็ดูจากช่องนี้ก็แล้วกันเนาะแอดก็เลยแยกไว้ให้ หลักสิบที่เป็นหนึ่ง สาม ห้า แปด หนึ่ง สาม ห้า แปด หนึ่ง สาม ห้า แปด หลักหน่วยที่เด่นเป็นสองและก็เจ็ด นะ รองเด่นแอดไม่ได้ขีดถ้ารองเด่นก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ในนี้เนาะ แต่ทีนี้แอดเอาแต่ที่มันเด่นสุดก่อนเนาะ อ่าอันนี้ตัดคร่าวๆนะครับตัดคร่าวๆถ้าใครจะเอาแบบนี้ไปเลย ก็พิจารณาดูเนาะก็จะมีแค่ กลางๆเนาะไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปไม่เยอะจนเกินไปแต่แอดก็จะตัดอีกอยู่โดยหาเลขเด่นบน นะแล้วก็แต้มบนมาตัด ในนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ด แปด สองและแปด เจ็ดนะครับ เลขเด่นบนล่างงวดนี้ถ้ามันเดินอีกเนาะงวดที่ผ่านมา เจ็ด แปด เก้าเนาะงวดนี้ถ้ามันเดินอีกมันได้เจ็ด แปด เก้าเหมือนเดิม ถ้าเอามาตัดตรงนี้ชนไว้ก่อนมันก็จะมีแค่หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ดและ แปด สองเนาะเจ็ด แปด เก้าติดแปด ติดเจ็ด ตัดเอาได้สามคู่ชุดเหลือแปด สอง แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับผม อ่ะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมเอาไว้ เป็น คู่ชุดโครงสร้างไว้ก่อนยี่สิบห้าคู่ชุดเด่นรองมันก็มีโอกาสมาได้เหมือนกันนะครับแต่ทำแบบนี้ไว้เพื่อที่เนาะเราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดมันมาจริงเข้าจริงเดินต่อจริงเราก็จะได้รู้ว่ามันมาที่ชุดเด่นหรือชุดรอง ไอ้ที่ตัดเด่นๆบางครั้งบางทีมันไม่มาก็มีนะครับผม มันก็มาที่ตัวรองก็มีแล้วบางครั้งบางที หลักหน่วยที่ตัวเด่นมันมาแต่ตัวหลักสิบมันมาที่ตัวรองก็มีอะไรประมาณนั้นนะครับผมเนาะเอาแต้มมาชนดู จะตัดได้อีกกี่คู่ชุด จะเหลือมากน้อยแค่ไหนเอาเลขเด่นมาชนดูจะเป็นยังไงนะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ